สวัสดีครับผมกลับมาพบกับรายการน้าตินไปนานะครับผมในช่องน้าตินโชรสนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาเก็บปุ๋ยเก็บปาล์ม ตามสไตล์ของหนุ่มไร่ปาล์มนะครับอันนี้น้าถอยนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับน้าถอยครับ <laughs> มาแล้วนะครับผมวันนี้มากับน้าถอยจานมินนะครับผมจานมินคนโก้คนเดิมมาแล้วนะครับผมแล้วก็ลุงต้านะครับ นี่อันนี้จานมินนะครับผม มากับเจ้าม้าสีหมอกคันโก้ของน้าตินนะครับผมนี่แน่ <laughs> เสียงหล่อครับผมคนกับรถหล่อพอกันนะครับลุงต้าครับ กับเถียง เขาเรียกว่าเถียงสำราญนะครับเถียงอมยิ้มนะครับผมมาทีไรก็ควันกุ้มทุกทีเถียงนี้นะครับ <laughs> บรรยากาศในในช่วงนี้ก็ดีนะครับสดชื่นหญ้าเยอะเขียวแล้วครับผมเนื่องจากเป็นฝนแรกนะครับที่มาในขณะนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าวันนี้จะจัดเก็บปาล์มกันเป็นยังไงบ้างสนุกแค่ไหนแล้วก็ได้ปาล์มเยอะขนาดไหนนะครับตามมากับน้าตินนะครับผมแล้วพบกันในช่วงต่อไปสวัสดีครับ ลุ้นกันหนึ่งครับผม ดูซิว่าจะได้ลงตอนไหนนะครับ ปั้นทีมใหม่นะครับผมช่วยกันนะฮะ เนื่องจากยังใช้เคียวไม่ถนัดก็ใช้ระบบการแทงทลายก่อนนะครับผม เราจะปั้นกัน จนกว่าจะเป็นและเก่งนะครับผมตรงนี้ไม่มีผลใดๆนะครับแต่ว่าอยากจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับน้องๆนะครับผม น้องๆก็ยังศึกษายังเรียนกันอยู่นะครับเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วย นะครับผมมาช่วยในการทำงานกันนะครับ หารายได้นะครับอุดหนุนจุนเจือครอบครัวกันนะครับและส่งตัวเองร่ำเรียนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่ดีสำหรับน้องๆวัยรุ่นที่ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะฮะโอเคงั้นตามนี้ก่อนนะครับผม นี่วิธีแกะแทงปาล์มสามเมตรนะครับโดยอาจารย์ถอยนะครับ เซียนถอยและอาจารย์ต้านะครับผม <laughs> เป็นไงครับพอถ่ายวิดีโอแล้วแทงไม่เข้าเลย <laughs> เนื่องจากจริงๆต้องใช้เคียวนะฮะแต่ อันนี้ให้น้อง ลองฝึกแทงระดับสูงนะครับสามเมตรนะครับผม อ่า นี่นะครับอาจารย์ถอยลองฝึกแทงสามเมตรนะครับ ปาล์มระดับสามเมตรถึงสี่เมตรนะครับในอายุปาล์มสิบปีนะครับผม อ่าเราก็เดินทีมงานกันนะครับผมผมมีอาจารย์มินอาจารย์อะไรนะครับ ครับอ่ะเริ่มหล่นแล้ว <coughs> น้องเขาหัดแทงนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องเขาด้วยนะครับอาจารย์ถอยนะครับผม อ่าฟึบ เจอคอมันไหมน้อง ซึ่งการจัดเก็บปาล์มนะฮะต้องสังเกตว่า ต้นปาล์มสูงขนาดไหนทลายปาล์มคอหันไปทิศทางไหนนะฮะมันจะมีคอทลายนะครับผมอ่าในลักษณะนี้นะครับ อ๋อได้อันนี้สุกแล้วอันนี้ผ่านนี่ครับจะมีคอนทลายในลักษณะนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปชมกันในต้นต่อไปนะครับ กำลังหัดใช้เคียวกันอยู่นะครับ โอ้ต้องเอาออกใช่ไหมมันมันมันยังไงน้องมันขี้เหร่เหรอ มันไม่ผ่านสายตา มันบอกคือ อ่า ให้มันชิดๆหน่อยน้องอ่าชิดๆแล้วก็ดูองศาหน้ามีดเด้อ อันนี้ก็ต้นนี้ก็มีอยู่สองทลายนะครับ สองก้านเลยใช่ไหมจัดไป ได้ได้ครับเข้าแล้วทะลุมาแล้ว ดูองศาหน้ามีดให้ได้ ก็พยายามเรียนรู้แล้วพยายามศึกษานะครับแต่ละหน้าแต่ละต้นนะครับ ความอวบ ความเข้มข้นของต้นไม่เท่ากันนะครับถ้าถ่ายรูปย้อนแสงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อืม โอ้ ใส่จะเกาะแล้วครับเออได้ แรงๆหน่อยน้อง อ่ะค่อยๆเลื่อยไปเรื่อยๆอ่ะถ้า กรีดนะครับใช้อารมณ์การกรีดเกี่ยวเกี่ยวบางเดินเบาหน่อย <laughs> มาลุ้นกันนะครับว่าหนึ่งกิ่งหนึ่งก้านอาจารย์มินจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับผม <laughs> ตั้งแนว บางบางบางต้นอาจารย์มินใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับ <laughs> อ่ะฟึบเลยน้อง เออ ปรับไหมอ่านั่นแหละลงแล้วแสดงว่าเริ่มเป็นแล้วครับเริ่มอ่านอ่ามีกิ่งหล่นมาแล้วนะครับอ่า การทำลักษณะทางคู่นี่ สามารถเกี่ยวจากกิ่งบน เน้นนะครับผม อ่ะทีนี้ ลองลองสอดดู สอดคอดู พี่ว่าน่าจะสอดจากฝั่งนี้นะน้อง อืมน่าจะสอดจากฝั่งนี้ใช่ครับนั่นแหละมันจะมีรู อ่า ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่ามันทำได้ครับ อ่ะสอดเข้าไปก่อนน้องสอดเข้าไปก่อน อ่าลึกๆหน่อย มันรูด
เขาแทงนี่มะ
อืม อ่าเดี๋ยวให้น้องถอยแทงแล้วกันนะครับผมเจ็บไหมน้องโอ้ ตายแล้ว <laughs> วัยรุ่นสวนปาล์ม <laughs> เตะเข้ากิ่งปาล์มซะแล้วครับ อ่ะมาลุ้นอีกกับหนึ่งทลายนี้แล้วกันนะครับผม เหมือนการเรียนรู้นะครับวิชาเรียนรู้วิชาใหม่นะครับผมในการแทงปาล์ม คนเราเป็นลูกผู้ชายนะครับต้องทำเป็นให้ได้ หลายๆอย่างนะครับผม ทั้งภาคปฏิบัติและภาควิชาการควรจะประกอบไปด้วยกันนะครับผม เมื่อเรียนรู้ทฤษฎีวิชาการมาเราก็ต้องปฏิบัติจริงครับลงสนามจริงนั่นแน่นี่ลงมาแล้วนะครับผมอันตราย นี่เขาตื่นเต้นและตกใจครับอาจารย์ถอยหันมายิ้มให้กล้องหน่อยอาจารย์ถอย นี่ครับ อ่ะแล้วพบกันใหม่กับตอนต่อไปนะครับที่สำคัญนะครับได้แผลนะครับนี่คือข้อควรระวังนะครับผมควรใส่กางเกงขายาวควรใส่รองเท้าบูทหากมีนะครับผมถ้าไม่มีก็ มันสบายๆอยู่ครับกับบรรยากาศดูได้แต่ว่าควรระวังตัวเองระมัดระวังในกิ่งปาล์มนะครับเพราะว่ามันมีหนามซึ่งตรงนั้นอาจจะมีพิษด้วยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยแล้วกันสวัสดีครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมน้าตินก็ได้ปาล์มไปจำนวนไม่มากและไม่น้อยนะครับเนื่องจากช่วงนี้ติดจากภัยแล้งมานะครับปาล์มให้ผลผลิตน้อยลงค่อนข้างสูงเลยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกับพี่ๆน้องๆเกษตรกรทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมให้มีรายได้ให้มีผลผลิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับผมน้าตินขอสนับสนุนและจะทำคลิปสู่พี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนสวัสดีครับ